โอ้โหนั่นนะ เช้าเช้า มาดูคอกชะโดฮะเนี่ย โน่นโน่นโน่น ยังไม่โผล่นะยัง มุดมุดกันหากินอยู่ใต้น้ำ โน่นโน่นดำทะมึนไปเลยฮะเนี่ยตรงนั้น โน่น เนี่ยนะ ครอกปลาชะโด ตัวเริ่มใหญ่แล้วนะชุดนี้ ก็เลยแบบดำน้ำได้นานกัน นี่ นู่น ปลาชะโดเยอะฮะที่นี่ ภาพอาจจะไม่ชัดนะอาจจะเห็นเป็นแบบว่า เหมือนกับ มีแค่โผล่มาให้เห็นแบบ น้ำกระเพื่อมนะ โอ้โหโน่นแม่โผล่มา เนี่ย เหมือนน้ำเดือดนะฮะนะ พอไอ แสงนะ แสงมาจากฝั่งตะวันออกมันก็จะเห็นเป็นแบบนั้นโน่นโน่นเห็นไหมโผล่มาแล้วแม่ นี่แหละธรรมชาติสวยๆ ที่หาดูกันได้ยากนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะหามุมให้ดู สวยๆแล้วกันเผื่อว่าจะได้เห็นภาพสวยงาม โอ้โหเนี่ย ตรงนี้ก็เห็น โน่นๆฮะเห็นแล้ว เริ่มเห็นดำๆแล้ว เนี่ย เป็นกลุ่มดำๆอยู่ใต้น้ำ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นพวกไอ้ป๊อกละเขาเรียกว่าไอ้ป๊อกละ ตัวเริ่มใหญ่ละเริ่ม แบบความรวดเร็วความแข็งแรงเนี่ยถือว่าสุดยอดละ แต่ละฝูงนี่ก็มีหลายร้อยตัวนะ ถามรอดหมดไหมไม่หมดฮะพวกนี้เพราะว่าต้อง กลายเป็นเหยื่อของปลาใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นปลาชะโดเองหรือว่า ปลากรายนะ แถวนี้มีปลากรายเยอะ ตามกันมานะ นี่แหละอาจจะดูไม่ชัดว่าเห็นเป็นตัวปลานะแต่ว่า มันก็เห็นเป็น น้ำกระเพื่อมนะมี เหมือนน้ำเดือดเนี่ย มาเรื่อยๆแบบนี้ นี่แหละ บรรยากาศของปลาชะโดฮะเนี่ยลูกปลาชะโด นั่นเลยก็เก็บมาฝากกันนะ หลายคนก็คิดถึงอยากจะดู คอกปลาชะโดอีกนะ ก็เก็บมาให้ชมกันแต่ว่า มันไม่ชัดนะมันไม่ชัดตรงที่ว่า บรรยากาศยามเช้ามันแสงมัน มากระทบนะ ทำให้มันแบบเห็นไม่ชัดเจนนะ แต่ก็ แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ สำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ